โรงเรียนบ้านขวาวโค้งขอต้อนรับคณะกรรมการ การประเมินนิเทศติดตามการสร้างเสริมสุขภาวะในโรงเรียน ด้วยกระบวนการพัฒนาคุณธรรม ด้วยความยินดียิ่ง โรงเรียนบ้านขวาวโค้ง สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาสุรินทร์เขตสอง ตั้งอยู่หมู่ที่สี่ ตำบลนาหนองไผ่ อำเภอชุมพลบุรี จังหวัดสุรินทร์ เปิดทำการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลปีที่สอง ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่หก มีนักเรียนจำนวนทั้งสิ้น หนึ่งร้อยห้า คน ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา จำนวน สิบ คน นักศึกษาฝึกประสบการณ์วิชาชีพครู จำนวน สาม คน โดยการนำของผู้อำนวยการปราณีนามสว่าง โรงเรียนขออนุญาตนำเสนอ การดำเนินโครงการสร้างเสริมสุขภาวะในโรงเรียน ด้วยกระบวนการพัฒนาคุณธรรม ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ดังนี้ โรงเรียนมีข้อมูลพื้นฐานด้านสุขภาวะของผู้บริหาร ครู และบุคลากรทางการศึกษา และนักเรียน โรงเรียนมีการบรรจุโครงการสร้างเสริมสุขภาวะในสถานศึกษา ด้วยกระบวนการพัฒนาคุณธรรม เข้าในแผนปฏิบัติการของโรงเรียน มีคำสั่งแต่งตั้งคณะทำงาน ดำเนินการตามโครงการสร้างเสริมสุขภาวะในสถานศึกษา ด้วยกระบวนการพัฒนาคุณธรรม โรงเรียนมีการจัดประชุมชี้แจงให้ผู้มีส่วนเกี่ยวข้องรับทราบ โดยมีการประชุมร่วมกันระหว่างผู้บริหารโรงเรียน ครู นักเรียน ผู้ปกครอง คณะกรรมการสถานศึกษา เพื่อสร้างความตระหนักและความเข้าใจในการสร้างเสริมสุขภาวะที่ดีในโรงเรียน ชี้แจงแนวคิดในการดำเนินงาน วิธีการปฏิบัติ โดยใช้การสื่อสารหลากหลายช่องทาง เช่น ไลน์กลุ่มห้องเรียน เฟซบุ๊กโรงเรียน การพูดคุย นอกจากนี้ยังมีการร่วมมือกับหน่วยงานภายนอก เช่น โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพ กระเบื้องเมืองใหม่ เทศบาลตำบลนาหนองไผ่ วัดขวาวโค้ง และมีการรายงานการประชุม โรงเรียนส่งครูแกนนำและนักเรียนแกนนำเข้ารับการอบรม ตามจำนวนที่โครงการกำหนด ทางโรงเรียนมีการจัดให้ครูเข้าร่วมอบรมเชิงปฏิบัติการ การสร้างเสริมสุขภาวะในโรงเรียน โดยกระบวนการพัฒนาคุณธรรม มีครูแกนนำจำนวน สาม ท่านคือ นางสาวพลดาภัสดา นางสาวภกาภาลุลี และนางสาวชิชนกเหมาะดี และนักเรียนแกนนำประจำโรงเรียนจำนวน หก คน เข้าร่วมอบรมและศึกษาดูงาน การดำเนินการสร้างเสริมสุขภาวะในโรงเรียน โดยกระบวนการพัฒนาคุณธรรม ณ โรงเรียนรามวิทยาราชมังคลาภิเษก เพื่อนำความรู้มาขยายผล ให้ความรู้และสร้างความเข้าใจในการดำเนินงาน มีแผนการดำเนินโครงการสร้างเสริมสุขภาวะในสถานศึกษา โดยกระบวนการพัฒนาคุณธรรมของโรงเรียน โดยโรงเรียนได้ดำเนินการตามแผนการดำเนินการ ดังนี้ ขั้นตอนที่หนึ่ง การสร้างการรับรู้และการยอมรับ โดยมีการประชุมอบรมครูและนักเรียนแกนนำประจำห้องเรียน ห้องเรียนละสามคน เพื่อสร้างความตระหนักและความเข้าใจในการเสริมสร้างสุขภาวะที่ดีในโรงเรียน ชี้แจงแนวคิดในการดำเนินโครงการ วิธีการปฏิบัติ โดยวิทยากรคือครูแกนนำและนักเรียนแกนนำที่เข้าร่วมอบรมและศึกษาดูงาน การดำเนินการโครงการสร้างเสริมสุขภาวะในโรงเรียน ด้วยกระบวนการพัฒนาคุณธรรม ณ โรงเรียนรามราชมังคลาภิเษก ขั้นตอนที่สอง การกำหนดคุณธรรมอัตลักษณ์ของโรงเรียน คุณธรรมอัตลักษณ์ของโรงเรียนบ้านขวาวโค้ง ประกอบด้วย ความมีวินัย ความรับผิดชอบ จิตอาสา ขั้นตอนที่สาม การกำหนดวิธีการบรรลุคุณธรรมอัตลักษณ์ของโรงเรียน โดยมีวิธีการดังนี้ การจัดทำโครงงานคุณธรรมให้สอดคล้องกับอัตลักษณ์ของโรงเรียน เพื่อช่วยให้เกิดสุขภาวะที่ดีในโรงเรียน การเป็นแบบอย่างที่ดีซึ่งกันและกัน และร่วมกันประพฤติปฏิบัติที่ดีเพื่อสุขภาพที่ดีของทุกคน การจัดสภาพแวดล้อมที่เอื้อต่อการสร้างเสริมสุขภาวะที่ดีของโรงเรียน บรรยากาศร่มรื่น สะอาด ปลอดภัย สวยงาม สบายตา และมีการบูรณาการความรู้เรื่องคุณธรรมเป้าหมาย และสุขภาวะเข้าไว้ในการเรียนรู้ในทุกชั้นเรียน ซึ่งประกอบด้วย ชั้นอนุบาลสอง โครงงาน อนุบาลสองน่ารัก รู้จักรับผิดชอบ รู้จักตอบแทนผู้อื่น ชั้นอนุบาลสาม โครงงานเรื่อง อนุบาลสามน่ารัก เพราะกินผักผลไม้ ชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง โครงงานเรื่อง ปหนึ่งกินผักรักสุขภาพ ชั้นประถมศึกษาปีที่สอง โครงงานเรื่อง คาบูแดนร่วมใจต้านภัยยาเสพติด ชั้นประถมศึกษาปีที่สาม โครงงานเรื่อง ฮูลาฮูปร่วมใจต้านภัยโรคอ้วน ชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ โครงงานเรื่อง ปสี่แข็งแรงสดใสด้วยคีตะมวยไทยหรรษา ชั้นประถมศึกษาปีที่ห้า โครงงานเรื่อง ลูกเสือจิตอาสาร่วมกันป้องกันอุบัติภัย มีวินัยใส่ใจจราจร ชั้นประถมศึกษาปีที่หก โครงงานเรื่อง กระโดดเชือกทุกวันสร้างสรรค์สุขภาพกายต้านภัยยาเสพติด ขั้นตอนที่สี่ ลงมือปฏิบัติ โรงเรียนบ้านขวาวโค้งมีการจัดทำโครงงานสร้างเสริมสุขภาวะในโรงเรียน ด้วยกระบวนการพัฒนาคุณธรรมประจำชั้นในทุกชั้นเรียน ตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลปีที่สอง ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่หก เพื่อแก้ไขปัญหาสุขภาวะของนักเรียนในแต่ละชั้นเรียน ท้ายที่สุดนี้ขอขอบพระคุณคณะกรรมการการนิเทศติดตาม การสร้างเสริมสุขภาวะในโรงเรียน โดยกระบวนการพัฒนาคุณธรรม ที่ให้เกียรติมาประเมิน และตรวจเยี่ยมโรงเรียนบ้านขวาวโค้งในครั้งนี้ ขอขอบพระคุณค่ะ